เจริญพรโยมประนอมเนาะ เจริญพร วันนี้ก็มาพบกันสาม
ประวัติของหลวงพ่อสังวาลย์เขมโกนะคะ ท่านเป็นคนเอางี้เป็นคน อำเภอสามชุกนะคะตำบลหนองพังนาคจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านได้บวชครั้งหนึ่ง ที่อายุครบบวชแล้ว ท่านแล้วท่านก็ได้ลาสิกขามาเพราะว่าท่านอ่านหนังสือไม่เป็น อ่านหนังสือไม่ออกเพราะไม่ได้เรียน แล้วก็ท่านก็ลาสิกขามาก็มาอยู่บ้านทำนาทำไร่ แล้วก็ท่านก็มีภรรยา แต่ว่าไม่มีบุตรด้วยกันตอนนี้ท่านเป็นคนขี้โรค ตอนนี้ก็มีอาจารย์จินตนานะคะ ก็ท่านได้ฟังธรรมะของอาจารย์จินตนา แล้วครั้งหนึ่งก็อาจารย์จินตนาก็ได้ผ่านมาทางอำเภอสามชุกนี้ ก็มาพบกับหลวงพ่อสังวาลย์เขมโก หลวงพ่อสังวาลย์เขมโกก็ได้ปฏิบัติธรรม กับอาจารย์จินตนา ก็ ท่านก็บอกว่าให้ทำสมาธินะจะได้หายโรคหายภัย หลวงปู่สังวาลย์เขมโกก็ คิดอยากจะบวชอีก ก็ ปฏิบัติธรรมมาเรื่อยๆมา คิดอยากบวชก็อายุสามสิบห้าท่านก็เข้า อ่า อยู่ในร่มกาสาวพัส เพราะว่าแล้วก็ท่านก็บอกกับภรรยาว่า ทีนี้ บวชแล้วไม่สึกแล้วนะ ก็ภรรยาจะไปมีแฟนใหม่ก็อนุญาตให้มีได้เลย ทีนี้ท่านก็บวชมา บวชมาก็ปฏิบัติมาเรื่อยๆปฏิบัติมาก็ ปฏิบัติมาก็บิณฑบาต อยู่ที่วัดทุ่งนี่วัดทุ่งยังมีเล็กๆสถานที่ไม่มากนะคะสถานที่
มีกี่ไร่ไม่รู้
สถานที่ประมาณไร่สองไร่อะไรแค่นี้เองนะคะแล้วมีวิหารเล็กๆอยู่เก่าๆท่านก็มาพักที่วิหารนี้
อ๋อ
ก็มีลูกหลานพี่น้องท่านหลายคน มีพี่น้องท่านมีห้าคนนะคะก็ท่านก็บิณฑบาต เรื่อยๆไป ทีนี้ก็ท่านก็ เอ่อไป บิณฑบาตทีนี้ก็ท่านก็คิดไปเรียนนะคะคิดไปเรียนที่จะไปเรียนกรรมฐานเนี่ยก็ ตอนนี้ใครแนะนำไม่ทราบว่าท่านไปเรียนกรรมฐานที่วัด มหาธาตุนะคะ ไปวัดมหาธาตุก็เขามาเขาก็ไม่รับเพราะว่าท่านเป็นคนที่อ่านหนังสือไม่เป็นก็ไม่รับพระไปกันเยอะก็ไม่ไม่รับหลวงพ่อสังวาลย์เขมโกนี้เป็นพระที่ไม่รู้หนังสือเป็นพระบ้านนอก อ่านหนังสือไม่เป็นเขาก็ไม่รับ ทีนี้เขาให้ทดลองว่าลองไปเรียนดูก่อน ว่าให้ลองทำดูว่าหลวงพ่อสังวาลย์นี้จะทำอะไรได้บ้าง เพราะพระมีเยอะไปที่ไปเรียนกันแต่
อ๋อหลวงพ่อสังวาลเข้าไปเรียนที่
ที่วัดมหาธาตุค่ะ
วัดมหาธาตุ
ค่ะแล้วก็
ท่าพระจันทร์นี่นะวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์
ค่ะค่ะค่ะ ไปเรียนที่วัดมหาธาตุแล้วก็ ทางทางวัดมหาธาตุนั่น ก็ให้ให้ให้ท่านอยู่ลองดูว่า
ให้อยู่
ว่าท่านจะทำอะไรได้ไหมแต่นี้หลวงพ่อก็อยู่นี้อยู่ท่านก็ทำได้ทุกอย่างตีสี่ท่านทำเสร็จหมดแล้วเพราะว่าล้างห้องน้ำ
ล้างห้องน้ำเป็นพระขยันขันแข็ง
ทำความสะอาด ค่ะ ทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยพระที่อ่านหนังสือเป็นนั่นยังไม่ตื่นเลย
ยังไม่ตื่นเลยนะ
อ่าหลวงพ่อสังวาลก็เสร็จหมดแล้วค่ะทำเรียบร้อยหมดแล้วก็เป็นพระที่ขยันดีท่านก็เรียนปฏิบัติมาได้ดี
อ๋อ แล้วก็ต้องต้องเรียนกรรมฐานมาจากที่นั่นด้วย
ค่ะเรียนมานั่นด้วยแล้วถึงจะมาเจอหลวงพ่อมหาทองโสภโนนี้ก็มาที่มาเจอนี่ตอนนี้ไม่ทราบนะคะว่าเจอกันตรงไหน
อ๋อพระเดชพระคุณนี่ได้เดิมทีนี่ไปเรียน กรรมฐานจากวัดมหาธาตุ
ค่ะวัดมหาธาตุก่อน
ได้ศึกษาอยู่ที่นั่นไปเรียนอยู่ที่นั่น
ค่ะ ค่ะ
ได้กรรมฐานแล้วท่านก็เดินสงสัยจะเดินธุดงค์ไปเจอกันนะกับหลวงพ่อมหาทอง
ค่ะ กลับกลับ ตอนนี้ตรงตรงนี้ไม่ทราบค่ะตรงนี้ไม่ทราบว่าเจอกันตรงไหนนะคะ
แต่มาเจออีกทีหนึ่งก็
ก็มามาเจอ
มาอยู่ที่วัดแล้ว
มาเจอกันก็อยู่ที่วัดบ้านทึงนะคะเข้าอยู่ในประชา
อยู่วัดบ้านถึงอยู่ใน
ค่ะ บ้านทึงก็อยู่ในอำเภอสามชุกนี่นะคะ
อ๋ออยู่ในอำเภอสามชุกนี่นะ
ค่ะอำเภอสามชุกนี่
บ้านถึงไปทางไหนคุณโยมบ้านถึงห่างจากที่นี่กี่กิโล
บ้านทึง ก็ประมาณสักสิบ สิบกว่ากิโลประมาณสักสิบกิโลเนี่ยค่ะสักสิบกิโลเนี่ยได้ก็
สิบกว่ากิโลได้ บ้านถึง วัดที่ไปเรียนอยู่ในป่าช้า
อ่าอยู่ในประในประ
กับหลวงปู่มหาทองนี่นะ
ค่ะอยู่ในประชาหกปีอยู่กับหลวงปู่มหาทองเพราะท่านก็
อยู่กับหลวงปู่หกปี
บิณฑบาตเลี้ยงครูบาอาจารย์
หลังหลังจากนั้นแล้วไปไหนคุณโยม
หลังจากที่ออกจากจากประชาไป ที่อยู่ในประชาหกปีนี่ก็ออกไปก็ก็ ท่านก็จะตั้งใจไปเชียงใหม่นะคะแต่ท่านไป
อ๋อตอนแรกหลวงปู่สังวาลจะไปเชียงใหม่
ค่ะตั้งใจจะไปเชียงใหม่ทีนี้ก็ไปเจอที่เขาสารพัดดีนี่ว่า
เขาสารพัดดีอยู่ที่ไหน
ล่ม ไปทางตะวันออกนี่ค่ะแต่ว่าขึ้น
อ๋ออยู่ที่สามชุกนี่หรือเปล่า
ไม่ไม่คือขึ้นอำขึ้นจังหวัดชัยนาทค่ะ
ก็จังหวัดชัยนาทเขาสารพัดดี
อ่า เขตติดต่อกันกับสุพรรณนะคะ
อ่าเจริญพรไปสร้างอยู่ที่นั่น
ก็ไป ก็ไปสร้างอยู่ที่นั่น ไปก็ไปปลูกกระต๊อบอยู่ก่อน ไปปลูกกระไปปลูกกระต๊อบพักผ่อนอยู่ก่อนใช้ใช้อ่า ใช้เขาเรียกแฝกนะคะมุงอ่าเนี่ย
หญ้าแฝกมุงหญ้าแฝกก่อน
เนี่ยมุงแฝกแล้วก็เอาไม้ไผ่ทำแล้วทีนี้ก็ คนก็ว่า หลวงพ่อสังวาลนี่เป็นพระที่ไม่ไม่เต็มสติอะไรเงี้ยเพราะว่าพระบ้าพระบอนี่ท่านเล่าให้ฟังเองนะคะว่าเพราะว่าอาตมาเนี่ยว่าพระบ้าพระบออ่าท่านก็อยู่เรื่อยๆไปก็บิณฑบาตเรื่อยไปอะไรไปท่านก็อยู่ปฏิบัติธรรมไปอันนี้จนคน เขาเห็นว่าหลวงพ่อนี่ปฏิบัติดีก็มีคนรักก็มีคนก็เอามาทำสถานที่ให้อยู่ทำให้ดีทำให้ดีฝ่าเก่าหน่อยแล้วก็ให้ดีฝ่าแล้ว
อ๋อ และสงอาตมาสงสัยเหลือเกินและก็กลับมาอยู่ที่วัดนี้ใช่ไหมคุณโยม ช่วงที่ท่านกลับมาจำพรรษาอยู่ที่นี่
ก็ ยังค่ะท่านท่านท่านต้องสร้างวัดที่เขาสารพัดดีก่อน
สร้างวัดที่นั่นก่อน
ค่ะ สร้างขึ้นมาเป็นวัดแล้วนะคะเป็นวัด เป็นวัดทำ ก็อ่าทำก็
เรียบร้อยแล้ว
ท่านก็มีนักบวชเนี่ยมีชีประจำวัดอยู่ปลงผมมั่งไม่ปลงผมมั่งก็มีประมาณร้อยร้อยฝ่านี่นะคะก็มีเป็นร้อยนะคะก็
เจริญพร
มีแม่ชีก็ทำ สถานที่ไว้ดีเรียบร้อยแล้ว ก็สร้างโบสถ์แต่ว่าท่านก็ ทีนี้คน ทางนี้ค่ะทางทางที่วัดทุ่งสามัคคีธรรมนี่คือญาติพี่น้องอยู่ทางนี้ก็ไปอาราธนานิมนต์ท่านมา ให้กลับมา บำรุง วัดทุ่งสามัคคีธรรมให้ดีขึ้นฝ่านี้ตอนนี้ท่านก็ ไปไปมามาเพราะว่าลูกศิษย์ของท่านมีอยู่ก็ทิ้งได้แล้วคือว่าลูกศิษย์ท่านเก่งแล้วท่านก็ทิ้งได้ก็ท่านก็สละมา สละมาทำมาบูรณะวัดทุ่งนี้ให้ดีขึ้น ก็วัดเขาสารพัดดีก็ ก็ดีอยู่แล้วเพราะว่ามีพระดีมีแม่ชีดีนะคะมีอาจารย์ที่ดีก็คือเป็นญาติหลวงพ่อนั่นเองก็ รักษา การแทนอยู่ตรงนี้ก็เป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดเขาสารพัดดีหลวงพ่อสังวาลย์เขมโกก็มาเป็น อ่ามาไม่ได้มาเป็นเจ้าวาดนะคะมาเป็น คือมีเจ้าวาดอยู่แล้วเพราะว่าหลวงพ่อ สังวาลย์นี่ไปเอาหลวงพ่อมาลัย มาเป็นเจ้าวาดฉายาจำไม่ได้ค่ะนี่ก็มา
อ๋อ
มาเป็นเจ้าวาดหลวงพ่อ หลวงพ่อสังวาลย์นี่ก็เป็นพระลูกวัดแต่ว่า เจ้าอาวาสน่ะไม่มีใครที่จะค่อยรู้จักกันก็รู้จักแต่หลวงพ่อสังวาลย์เขมโก
อ่าเจริญพร
ใครมาก็ต้องมาหาหลวงพ่อสังวาลย์เขมโกกันไม่มีใครมาหาเจ้าวาด ก็หลวงพ่อท่านให้ธรรมะ กับลูกศิษย์
แล้วหลวงพ่อได้ให้ธรรมะลูกศิษย์ข้อคิดของหลวงพ่อว่าข้อคิดของหลวงปู่สังวาลย์นี้ว่าอะไรบ้าง
ให้
โยมพอจำได้สักข้อ
หลวงปู่ก็หลวงปู่สังวาลย์นี่จะเน้น ในหลักการธรรมะนี่เน้นเรื่องศีล เน้นเรื่องศีลเน้นเรื่องโกรธไม่โลภไม่โกรธไม่หลง นะให้รักษาศีลให้ดีเออเราจะพาไปสวรรค์กันนะจะได้ไม่ตกนรกกัน
พาไปสวรรค์นะ
ธรรมะของท่านนะจะให้พวกเราเนี่ยไปสวรรค์กันไม่ตกนรก
อ่าเจริญพร
ก็เน้นในเรื่องศีลรักษาศีลให้ดี ไม่ให้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะขอให้อยู่ก็ขอให้ดีกันอะไรท่านสอน
ใน ในช่วงที่หลวงปู่อยู่นี่คุณโยมในช่วงที่หลวงปู่อยู่นี่ท่านพานั่งสมาธินานไหม
นานค่ะ ก็เป็นชั่วโมงนะคะ
นั่งเป็นชั่วโมงนะ
ค่ะ ชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรนี่นะคะ
ชั่วโมงสองชั่วโมง
ตอนนั้นท่านยังแข็งแรงท่านก็ ใครมีกิจนิมนต์ที่ไหนกรุงเทพท่านก็ไปตลอดนะเพราะว่าบิณฑบาตไม่ได้บิน
อ่าเจริญพร
เพราะว่าลูกศิษย์ไม่ให้ไปบิน ท่านก็อยู่วัดมีแขกมาเยอะค่ะมีโยมมาถวายสังฆทานมาปฏิบัติธรรมกันถึงเวลาบวชนี่ก็มีเป็นพันๆนะคะ
โอ้มีเป็นพันทุกปีนะ
ค่ะ เป็นพันๆทุกปีนะคะ
ปีนี้ก็เช่นเคยทุกปีที่เราบวชตรงกับวันที่เท่าไหร่นะโยมนะ
อ่า อ่าวันที่สิบห้ามกรา
ทุกปีหรือเปล่า
ทุกปีทุกปีค่ะ
โยมทั่วสารทิศที่ฟังอยู่โยมกรุงเทพก็มานะ
มาทั้งนั้นเลยค่ะมา
ทั้งปากใต้ก็มา
จันทบุรีอ่าจันทบุรีแล้วก็ชุมพรประจวบนี่ค่ะ
จันทบุรี ระยอง
มีค่ะ
ส่วนมานะ
อ่านครสวรรค์เชียงใหม่มีอ่าเชียงใหม่เชียงเชียงใหม่ก็มีมาอ่า
เป็นส่วนเป็นส่วนมามีหมด เนี่ยศิษยานุศิษย์หลวงปู่
อ่าภาคอีสานนั่นก็มีมาค่ะ
ภาคอีสานนี่เยอะหน่อยเนี่ยอาตมาได้สอบถามดูภาคอีสานเยอะพอสมควร
อ่าทีนี้ ค่ะภาคอีสานก็มากันเยอะ
ทุก ช่วงวันที่สิบห้านี้ก็เริ่มมาแล้วทยอยมาแล้ว
ค่ะ คนจะมาตั้งแต่วันที่สิบสามมกราค่ะ
ที่สิบสามมกราเริ่มทยอยมาแล้ว
อ่าสิบสามมกราถึงวันที่สิบสี่สิบห้านี่ก็ประมาณสองร้อยคนแล้ว
การได้บวชก็เป็นการสร้างกุศล
ค่ะ
ก็ขอเชิญชวนทุกปีทุกวันที่สิบสาม มกราคม ที่นี่จะมีบวชปฏิบัติธรรมเนคขมะ วันนี้ได้ฟังสารธรรมแล้วกับคุณโยมแล้วก็รู้สึกว่า หลวงปู่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะสร้างวัดวาอารามไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลังให้กับชีพราหมณ์ได้ นะมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ นะมาสร้างกุศลหรือมาทำความดีอันนี้ นะเราตามรอยพระเถระซึ่ง เป็นศิษยานุศิษย์ สำนักวัดมหาธาตุ ขณะนี้อาตมาก็ได้สนทนากับพูดคุยกับคุณโยมก็ได้เวลาพอสมควรนะก็ขอเจริญพรขอบคุณคุณโยม
ฉันมีความสุข
ขอเชิญสถาบันการศึกษาหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมโครงการนำธรรมสู่สังคม โดยสำนักงานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อความมั่นคงแห่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ติดต่อได้ที่ห้อง สี่หนึ่งห้า อาคารสังคิกะเสนาถ วัดศรีสุดาราม แขวงบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ โทรสาร ศูนย์สอง แปดแปดสอง สี่แปดหนึ่งแปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดัมมะแฮปปี้เนส ดอท คอม อีเมล สามหกห้า อันเดอร์สกอร์ ดี เอช เอ็น แอท ฮอตเมล ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช
การรักซึ่งกันและกัน เป็นกฎที่อยู่เหนือกฎและไม่มีการกดขี่ข่มเหงกัน
รายการ สามร้อยหกสิบห้า วัน ค้นคนพบธรรม มุ่งมั่นสร้างสรรค์สังคมให้ดีงาม ติดตามชมได้ทุกวันอังคาร เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยสำนักงานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อความมั่นคงแห่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
จะอุทิศ ชีวิตทั้งหมดนี้ เพื่อสร้างความดีไม่เคยหวั่น จะเร่งสร้างทั้งคืนและทั้งวัน เพื่อชีวิตแสนสั้นนั้นมีราคา
กลับพบกันช่วงที่สองครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมกำลังอยู่กับรายการ สามร้อยหกสิบห้าวัน ค้นคนพบธรรม เรากำลังอยู่กับพระธรรมวิทยากรจากสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็คุยประเด็นเรื่องความฝันจินตนาการและแรงปรารถนาที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จ โดยที่เราพูดกันมาถึง บันไดขั้นที่เจ็ดครับท่านผู้ชมก็คือเกี่ยวกับเรื่อง การใช้สติแล้วก็วันนี้ก็ถือว่า มีบุคคลตัวอย่างโดยที่ท่านพระอาจารย์ท่านได้ ให้เราได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผ่านมา จากบรรยากาศก็มีโดยที่พระอาจารย์ชัยรัตน์นะครับท่านได้ไป นำพาญาติโยมปฏิบัติไม่ทราบว่า วิธีการที่ไปปฏิบัตินะครับอาจารย์เราจะเริ่มยังไงกันดีนะครับอาจารย์
วิธีการปฏิบัติ
ครับ ก็บางคนบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมจะต้องแต่งชุดขาว
วันนั้นก็
ทำไมจะต้องมีปฏิกิริยาอย่างนั้นนะครับอาจารย์
เริ่มแรกก่อนอันดับแรกก็
ครับ ครับ
ไปที่วัดก่อน
ครับ
ไปที่วัดก่อนนะโยมนะ
โอ้ไปที่วัดก่อน
จะได้ปฏิบัติรวมกันถ้าปฏิบัติส่วนตัวก็อยู่ที่บ้านก็ได้
ครับ
แต่ในการปฏิบัตินั้น นะวันนั้นก็ไปรวมกันที่นั่น
ครับ ครับ ครับ
ศิษยานุศิษย์หลวงปู่สังวาล
อืม ครับ
นะก็ไปรวมตัวกัน